สบายดีพี่น้องผู้ไทยครับ <coughs> มื้อนี้มาจังหวัดเลยครับมื้อนี้มาพี่น้องมาเบิ่งภูครับทะเลหมอกครับ ของจังหวัดเลยครับ อู้มาพร้อมกับคณะคาราวานยี่สิบจังหวัดภาคอีสานครับพี่น้องครับ นี่แหละครับโอ้ยครับพี่น้อง โอ้ยคืองามกระดอกกระเดือแท้อันนี้นะครับ มันเป็นทะเลหมอกอะลีเนี่ยพี่น้อง มันเป็นทะเลหมอกนะครับ อันนี้เป็นเวลายามมื้อแลงครับพี่น้องครับ เป็นทะเลหมอกของภูเขา ลุมีเออร์ปะเลอครับ นี่แหละครับพี่น้อง อู้บรรยากาศเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้มาพร้อมกับไอ้ลงไอ้ยงครับ เพจ นะครับ เพิ่นเป็นเพจเป็นยูทูบเบอร์นะครับ จากนู่นครับ จากจังหวัดศรีสะเกษครับ อู้พี่น้อง คืองามแต่พี่น้อง โอ้ไอ้ลงถ่ายได้อยู่ไอ้ลง
เอาตรงอย่างเดียวครับผมตรงอ้ย่างเดียว
โอ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีว่ากันจะมองแล้ว
โอ้เลี้ยวซ้ายไปอำเภอเชียงคานพี่น้อง นี่ครับ นี่แหละผมอยู่อำเภอเชียงคานครับตอนนี้ครับพี่น้องครับ มากับคณะคาราวานพิชิต ยี่สิบจังหวัดภาคอีสานครับ
ผมอยู่เชียงนอนครับ ผมไม่ได้การ
โอ้ยเลยครับ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับ <coughs> บรรยากาศธรรมชาติครับ มื้อนี้ขออนุญาตเว้าผู้ไทยครับพี่น้องเนี่ยครับ เว้าผู้ไทยให้พี่น้องฟังนะครับ นี่ครับพี่น้อง ภูทางด้านหน้าผมนี่ครับพี่น้องอู
มอไซค์ด้วยแซ้งกระบะระวังมอไซค์
กำลังงามเลยครับ
ผู้ใดต้มน้ำร้อน
เป็นทะเลหมอกครับพี่น้อง งามอหลีครับ เอฟ ซี โตโต้สโนแย้มครับ มื้อนี้มาพร้อมกับ บ่าวรงอุทุมพรครับ บ่าวยงนะครับอลังสะอ่อนครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ
อุ้ยนะครับ
ครับนี่ก็คือทะเลหมอก
งาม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 
สวยงามเลยครับพี่น้องเอ้ย
งามอหลีพี่น้องเอ้ย อำเภอเชียงคานกับคล้ายๆกับ อำเภอเขาวงบ้านผมเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อเป็นภูเป็นผาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ศรีสะเกษมีอยู่ป่ะครับมีเนาะ
ศรีสะเกษก็มีครับ
มีอยู่ ผาหมออีแดงเนาะ
ถูกต้องแล้วครับ
โอ้นะครับ
จะหา
โอ
หาจุดถ่ายรูปครั้บ สวยงามมากเลย
ทะเลหมอกพี่น้องเชียงคานตอนนี้เนี่ย
มันจะมาถ่ายถ่ายรูปอยู่เนาะ
โอ้สวยอีหลีพี่น้อง
แมนครับจะจอด
งามอีหลีครับสวยงามสวยงาม
ครับ
อันนี้เป็นภาษาผู้ไทยด้วยครับภาษาผู้ไทยที่ผมบอกให้ฟังนะครับ เป็นภาษาผู้ไทยนะครับภาษาตั้งแต่ผมกำเนิดนะครับ
จะหาจุดชมวิวครับแล้วก็ถ่ายรูป
ภาษาที่ผมเว้าอีหลีนะครับอันนี้ครับ
อุ้ยงามแม่ง
งามเนาะครับเนาะ
ครับ
เฮ้ยโอ้ครับ
พยายามอ้อมภูอยู่
งามแต่พี่น้อง
ครับ เหมือนเรากำลังต้มผักเลยครับ แล้วก็มี
เฮ้ คือต้มผักบ่
เหมือนเรากำลังต้มผักเลยนะครับ
โอ
เอ้
ยบ่าวยงว่ากำลังต้มผัก
อซึ่งมีกลิ่นอายเนาะ
โอ้มันมีกลิ่นอายบ่ครับโอ
แมน้
ยเนาะ
นอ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 
โค้งซ้ายมาขวากระบะจอด
โอ้ยเนาะเนาะ
มันอยู่ที่มุมมองนะครับ แต่อย่ามองเป็นอย่างอื่นนะครับ
อืม
เพราะมันก็คล้ายๆนะ
อืม
โอ้โห นี่มันคือภูเขาไฟฟูจิอีสานนี่วะ
อืม
เบิ่งครับ
ฟูจิหรือโกดักครับ
<laughs> มาหมดครับแคนนอน
แคนนอนโซนี่
<laughs>
ว้าครับ
ครับช่วงนี้บ่ค่อยงามปานใดครับบ่บ่คือส่งใกล้ๆระยะใกล้ๆจะเบิ่งเนาะ
ไก่กับงามเนาะแต่ว่าฟ้าข้างหน้ากับงามได้บ่าวยง
โอ้
เออท้องฟ้าเนี่ย
ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ
ยามเขาถ่ายเนี่ยโอ้ยงามครับ
ช่วงนี้เขาหมู่บ้านเขาเมื่อกี้บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ
ห้าร้อยเมตรนะ
เขางามโอ้ยเบิ่ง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 
ครับพี่น้องตอนนี้เข้าสู่ชุมชนแล้วครับนี่เข้าสู่ชุมชนเนาะรถก็ชะลอชะลอชะลอกันแล้วก็เพิ่นก็คือเลี้ยวขวาครับพี่น้องเป็นขบวนไปครับเป็นขบวนไป
เราจะ
ป้ายชี้ไปอำเภอเชียงคานครับพี่น้องครับไปครับไปตามเพื่อนครับ
โค้งซ้ายโค้งขวาแตะเบรกนะครับ
โอ้โหนะครับ
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับ
โอ้ครับงามนะครับพี่น้องงามอลีงามอลีนี่แหละครับขบวนคาราวานพิชิต
ขวามาเลยครับซ้ายโล่งนะครับ
ยี่สิบจังหวัดภาคอีสานนะครับมานำเดียวนี่ครับบ่าวยงแล้วก็ไอ้ลง
ครับ
ทางด้านหลังนะครับ
กระบะสวนนะ
นอนรับบ่ครับนี่
ซ้ายว่างอยู่ครับซ้ายว่างอยู่
<laughs> ตอนนี้นี่พี่น้องค่อยว่าเฮานี่
วิ่งแข่งกับรถ
น่าละอยู่ในบรรยากาศของหมอกเลยครับพี่น้อง
เหมือนมันเหมือนตอนบรรยากาศยามเช้าช่วงหกโมงเนาะ
เออครับ
ครับ
ว่าป้ายแดงสวนลงไปนะครับช้า
นี่ครับโอ
น้องหมานะครับ
้